ร้านเด็ดตลาดดังมาแล้วครับพาทุกคนมาบุกหาร้านเด็ดๆในตลาดดังๆแล้ววันนี้พาทุกคนมาอยู่กันที่ตลาดถนอมมิตรครับตลาดที่นี่เขาถือว่าเป็นขวัญใจชาววัชรพลหรือว่าใครที่อยู่เส้นเลียบด่วนรามอินทราเนี่ยครับเขาก็แวะเวียนมาที่ตลาดแห่งนี้นะครับเพราะว่ามีขายทุกอย่างแบบครบครันมากนี่ โอ้โหของสดข้างผมนี่คือสดจริงๆน่าซื้อน่ารับประทานมากแต่วันนี้จะพาไปหาร้านเด็ดประจำตลาดถนอมมิตรครับเขาบอกว่ามีหลายร้านเลยครับที่แซ่บแล้วก็อร่อยมากๆวันนี้ร้านไหนจะเด็ดจะแซ่บจะอร่อยแค่ไหนตามมันมาเลยครับ ตลาดนี้ครับของแซ่บเขาก็มีนะครับสำหรับใครที่ชอบของแซ่บเนี่ยครับต้องมาร้านนี้เลยครับเพราะเป็นร้านขายอาหารอีสานครับชื่อร้านเนี่ยเขาชื่อว่าลุงหนวดอาหารอีสานไปเห็นคนขายไหมฮะ
ซื้อได้ 40 บาทจ้ะ ค่ะ 40 บาทพอดี
เป็นสาวสวยนะ
อ๋อได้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 
สงสัยต้องลุงหนวดเนี่ยอาจจะต้องเป็นอะไรกับสาวสวยคนนี้แน่เลยเขาบอกว่าร้านนี้ที่แซ่บเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมฮะเจ้าของร้านเมื่อกี้เขาบอกกับผมว่าที่ตั้งชื่อขายอาหารอีสานเนี่ยเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนแซ่บเลยมาขายอาหารอีสานไปดูว่าแซ่บจริงไหม ป้าจ๋า
ค่ะ
ป้าบอกว่าป้าขายอาหารอีสานเนี่ยเพราะป้าเป็นคนแซ่บเนี่ยจริงปะ
ใช่ค่ะ <laughs> ทำอร่อยทำกับข้าวอร่อยค่ะ
แซ่บ อ๋อหมายถึงอาหารแซ่บไม่ใช่ตัวป้าใช่ไหมครับ
ใช่อาหาร แซ่บอยู่
หรือป้าก็แซ่บอยู่เหมือนกัน
แซ่บหมดเลย
มีความแบบแซ่บเบาๆด้วยนะครับและนี่ก็คือป้าจ๋าเจ้าของร้านลุงหนวดร้านนี้คนส่วนใหญ่ลูกค้ามาสั่งอะไรครับ
สั่งอะไรแกงอะแกงเห็ดนะคะแล้วก็ห่อหมก
อ๋อ
ลาบน้ำตกส่วนใหญ่แต่เนี้ย
เน้นแกงเห็ดเพราะว่าแซ่บ
แกงก็ ใช่ค่ะ ค่ะ
แซ่บตั้งแต่คนขาย
ใช่ค่ะ
ดูวัตถุดิบคือแกงเห็ดนี่คือมาครบมาก
ค่ะสดๆเลยค่ะ
วันนี้อะไรนี่คืออะไรเอ่ย
น้ำยะนางค่ะอันนี้คือน้ำยะนาง
น้ำย่านาง แล้วก็อันนี้คือเป็นตระกูลเห็ดที่จะใส่ในแกงใช่ไหมครับครับเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวให้ป้าทำแกงเห็ดให้ดูเขาบอกว่าเป็นหนึ่งอาหารแซ่บที่เป็นขึ้นชื่อของร้านนี้เลยครับมาเริ่มเลยป้า
ใช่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  ค่ะอันดับแรกก็คือน้ำยะนางน้ำปลาร้ากระบวยหนึ่ง
หุยปลาร้าหอมมาก
แล้วก็พริก ไม่เผ็ดไหมคะ
เห็ดเพราะเป็นคนแซ่บ
อ๋อ
เหมือนคนขายไงโอเค
โอเค น้ำปลา
น้ำปลา
ชูรสใส่ไหมคะ
น้ำมันผงนัวป้าอย่าเรียกชูรสโอเค
อ๋อ อ่าผงนัวผงนัว
ผงนัวก็ต้องใส่
อันนี้เขาเรียกข้าวเบื่อ
อันนี้อะไรนะ
ข้าวเบื่อค่ะ
คืออะไรอะครับ
คือเป็นข้าวสารเป็น ข้าวเหนียวที่เอามาแช่แล้วทำให้น้ำมันข้น
อ๋อจริงป่ะเนี่ยไม่เคยรู้เลย
แทนแป้งแทนแป้งข้าวเหนียว
อ๋อ
ถ้าแป้งข้าวเหนียวมันจะคลายตัวไวแต่ถ้าเป็นข้าวสารนี่ค่ะมันจะ ยืดมันจะหนึบนาน
อ๋อมันจะทำให้น้ำมีความอ๋อเหนียวนี่คือเคล็ดลับนี่เองเขาเรียกว่าข้าวเบื่อ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้าวเบื่ออ๋ออันนี้เสกไหม
ค่ะ ไม่เสร็จ
เอาไม่ได้เสกเอาไปข้าวธรรมดานะโอเคหนึ่งช้อน
<laughs> อันนี้ให้ข้นต้องอย่างนี้นะ
มา
แล้วก็ <laughs> มีเซลมีเซล แล้วก็ ใส่ฟักทอง ไม่หวง
เป็นคนอีสานบอทำอาหารอีสานเป็นคนอีสานบอ
ค่ะค่ะ
บ้านเจ้าอยู่หมองใด
สกลนครจ้ะ
โอ้เป็นคนสกลนครสาวภูพานบอ
ใกล้ภูพานค่ะอยู่เตางอยค่ะ
สาวต้องไงหรอคอยอ้ายปะ
อ้ายใช่ค่ะ
เทเลยนะ
เลยค่ะ
ทุกคนเสร็จแล้วคือน่ากินมาก ขอหน่อยมาชิมเลย หอมอร่อยมากนี่ เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของไทยเครดิตด้วยนะนี่พ่อป้าก็คือลูกค้าของไทยเครดิตด้วย มันแซ่บอะเพราะเราใส่พริกไปแล้วก็มันมีความนัวของ
ค่ะ
น้ำย่านางและที่สำคัญคือนี่
นี่แหละ
อะไรนะป้า
ข้าวเบื่อค่ะ
ข้าวเบือมันทำให้มีความแบบ
ใช่
กลมกล่อมมากขึ้นมีความเนี่ยหนืดมีความแบบ
ตัวนี้แหละตัวทำกับข้าวอร่อย
อ๋อ
กับข้าวอีสานอ่ะพวกแกงทุกอย่างเลยนะตัวเนี้ย
ป้าช่วงนี้อากาศมันร้อนเนาะเดี๋ยวฝนก็ตก
ค่ะ
ไทยเครดิตเนี่ยเป็นห่วงป้ามาก
ค่ะ
วันนี้เลยเอานี่มาให้เลย
ค่ะ
เอาไว้ให้ป้าไปปักกดในป่าเนาะ
ไม่เอา
เอาไหม <laughs> เอาไว้ให้ป้าเวลามาขายของที่ตลาดเนี่ยครับนี่สวยมาป้า
ค่ะ
อ่านว่าไงเนี่ยร่มของ
ไทยเครดิตค่ะ
ในฐานะที่เป็นแม่ค้าแซ่บแล้วก็เป็นลูกค้าคนสำคัญของเรานะครับนี่ มอบร่มให้เลย
โอ้สวยงามค่ะ
สวยอ่ะ โพสท่าสวยๆให้ผมดูหน่อยกับกล้อง
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ นี่ร้านนี้เลยครับเป็นร้านที่เรียกว่าทำอะไรก็ง่ายไปหมดเพราะว่าเป็นร้านที่มีเส้นเส้นที่ว่านี่คือเส้นขนมจีนนะครับร้านขนมจีนเจ๊ปูมานี่อยู่นี่แหละ เจ๊ปูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านขนมจีนเจ๊ปูโอ้โห เป็นร้านที่มีเส้นเนาะ
จัดไปค่ะ ใช่ค่ะ
ทำอะไรก็ง่ายไปหมดเลยใช่ไหมครับ
เพราะว่าเรามีเส้น
มีเส้นแต่เส้นเล็กไปหน่อยนะผมว่าเพราะมันเป็นแค่เส้นขนมจีน
เอาจริงเหรอ
<laughs> อันนี้คือมีผักมาเติมให้แต่เป็นร้านขนมจีนที่มีน้ำยาต่างๆเนี่ยครบเกือบทุกน้ำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่มีแต่น้ำยาเขียวหวานไก่กะทิโคราช
ไหนมีน้ำอะไรบ้าง เขียวหวาน กะทิโคราช
ใช่
แต่ว่าน้ำยาเนี้ยผมว่าเหมาะสำหรับคนที่กวนๆ
ใช่ เพราะว่ามีขาไก่
เพราะ อ๋อใช้คำว่าขาไก่เนาะโอเค
ไม่ใช่ว่าตีนนะ
ไม่ห้ามพูดว่าตีนไก่เนาะ
ใช่
ไหนขอดูน้ำยานี้หน่อย โอ้อันนี้เขาบอกว่าเด็ดสุดแล้วก็ขายดีสุดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอันนี้เป็นน้ำยาอะไรเอ่ย
กะทิปลาค่ะกะทิปลา
กะทิปลา
อันนี้น้ำยาป่าใส่ปลาร้า
น้ำยาปลาส่วนอันนี้ครับ
เป็นของใต้ค่ะ
เป็นของใต้
ใช่
เป็นน้ำยากะทิใต้ใช่ไหมครับ
แต่ที่ใต้มีไตปลาแล้วก็มีน้ำพริก
นี่
สุดท้ายเป็นของเหนือค่ะ
โอ้โหแต่น้ำยามันเยอะจัดอะเราควรกินน้ำยาอะไรดีอะครับ
ให้พี่แนะนำปะ
อยากลองชิม แนะนำ
อันนี้ตัวเด็ด
ตัวเด็ดคือแกงเขียวหวานอ๋อแกงเขียวหวานไก่
เขียวหวาน เขียวหวานไก่
ความมะเขือเขายังมีความกรุบอยู่เนี่ยขนาดยังไม่ทันกินยังรู้สึกแล้วมันต้องกรุบแน่ๆเนี่ย
ใช่ไหม
มาขอสักถ้วยนึง ทุกคนเขาบอกว่าร้านเจปูเนี่ยที่เด็ดสุดคือแกงเขียวหวานไก
เขียวหวานกับ่กะทิไก่
อ๋อขอชิมสองอย่างเลยได้ไหมขอชิมแกงเขียวหวานก่อน
ได้ ใช่
นี่น่ากินจริงๆอ่ะ เอาให้ครบเอาให้ครบนี่มีเลือดมีมะเขือแล้วก็มีใบโหระพานี่คือใบโหระพานะถูกไหม
ใช่ค่ะ
ราดลงไปเลยฉ่ำๆ
เป๊ะไหม
มันเค็มแล้วก็ มีความเผ็ดปลายๆนิดนึงกำลังดีทำให้ไม่เลี่ยน ขอชิมมะเขือเพราะมะเขือมันยังมีความกรุบอยู่ ได้ยินเสียงไหม อร่อยจริงๆอ๋อผมแอบเห็นนี่ เป็นหนึ่งในความภูมิใจของธนาคารไทยเครดิตด้วยนะครับเป็นลูกค้าของไทยเครดิตว่าแล้วทำไมถึงทำของอร่อยแบบนี้เพราะเป็นลูกค้าเรานี่เอง เลยทำของอร่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับอย่าลืมนะฮะใครสนใจอยากชิมขนมจีนอร่อยเนี่ยครับมาได้ที่ร้านเจ๊ปูตลาดถนอมมิตรเป็นห่วงเจ๊ตอนเช้าตื่นมาแต่เช้ามาตลาดแล้วบางทีฝนมันตกครับนี่
ค่ะ
เป็นความปรารถนาดีจากธนาคารไทยเครดิตมอบล่มทองคำเฉพาะสีเท่านั้นที่เป็นทองคำให้กับเจ๊ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขออนุญาตมาเกาะ ร้านนี้เลยหิวน้ำพอดีครับแล้วคือเป็นร้านที่เหมาะมากสำหรับคนที่ขี้เกียจเคี้ยว
ได้เลย
อาจจะอยากทานผักผลไม้แต่ขี้เกียจเคี้ยวเนี่ยต้องมาร้านนี้เลยครับชื่อว่าร้านตะวันน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพก็คือจริงๆแล้วเนี่ยครับเรามีผลไม้ตรงนี้
ครับ
จะกินอันไหนบอกคนขายเลย
ได้
มีอะไรบ้างไหนมีอะไรบ้าง
กี่อย่างก็ได้ครับ
มีอะไรบ้างครับบอกผมหน่อย
มีฝรั่ง
วันนี้มีฝรั่ง
แอปเปิ้ล
อ่าฮะ
แครอท
อ่าฮะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
นี่ก็คือบีทรูทนะครับ
มีบีทรูท
แล้วมีสับปะรด
สับปะรด มีคนไทยไหมครับ
ได้ ไม่มีครับ
เห็นมีฝรั่งไง
อ๋อมีฝรั่ง
ไม่มีคน
มีคนไทย
ก็คือเป็นเขาเรียกว่าสั่งตามใจได้เลยเหรอฮะ
ตามความใจ นะฝรั่ง บีทรูท
บีทรูทใช่ครับ แล้วก็มะเขือเทศผมเลือก
ได้
สี่อย่างแล้วเนี่ย ขายยังไงครับคุณพี่
เป็นคนละ30ครับ
ขวดละ30อ้าวแล้วถ้าเลือกหลายอย่างก็30เหรอฮะ
30หนึ่ง
จริงเหรอ
ครับแต่ทุกอย่างก็30
คือ โอ้
อย่างเดียวก็30
ราคาถูกมากแล้วผลไม้เขานี่ไม่ได้มาของไก่กาละเล่นะเขาเลือกผลไม้มาอย่างดีทุกคน
น้ำล้วนๆเลย เนี่ยน้ำผลไม้ล้วนๆเลย
นี่มาดูตอนนี้คือ มันขายแค่30 บาทเองอะ
จะตักฟองออกหน่อยนึง
ไม่ว่าจะเลือกกี่อย่างก็30โอ้โหโคตรเจ๋งมาก
นี่นะ
ทำไมขายถูกจังอะครับคุณพี่
ก็ขายไปงั้นล่ะ
อยากเห็นคนไทยสุขภาพดี
ครับ
เมื่อกี้พี่เขาบอกขายไปนั้นแสดงว่าจริงๆแล้วอาจจะรวยมากแค่แบบเบื่อไม่มีอะไรทำเนาะพูดยากกับคนรวยอะ
ขายไปประคองไปชีวิตตนวัน
มาผมขอดื่มเลย
เอาดื่มดูนะ
ดื่มเลยครับ
อยู่ร้านเติมได้นะเพราะมันเสร็จ แล้วก็บอกรสชาติด้วยเป็นยังไง ถ้าพี่ชอบเปรี้ยวก็ใส่ตัวนี้ ถ้าเสาล้นจะทาเปรี้ยว
คือมันรู้สึกสดชื่นเพราะมันมีความสดของผลไม้จริงๆและนี่ทานผลไม้เป็นลูกนะครับแต่ไม่ต้องเคี้ยวเลยแม้แต่น้อยด้วยความเป็นห่วงจากธนาคารไทยเครดิตนะครับคุณพี่เพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเนาะตอนเช้าๆไปซื้อผลไม้มานี่ขออนุญาตมอบร่มให้เลยครับขอบคุณมากนะครับค้าขายร่ำรวยครับมาถึงสายขนมหวานกันบ้างครับนี่ร้านขนมไทยเจ้าค่ะ
ถ้าจะแช่เย็นสักหน่อยก็ดี ขึ้น ครับ ได้
เจ้าค่ะ
ดูที่เสื้อเลยนี่คือเจ้าของร้านนะครับเป็นร้านขนมไทยเห็นไหม
นี่ค่ะใช่ค่ะ
ขนมน่าทานแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าแม่ค้าสวยแบบนี้นี่เองน้ำช่อดอกมะพร้าวมันดีกว่าน้ำตาลยังไงครับคุณพี่
ใช่ ต้นมะพร้าวเนี่ย มันจะต้องมีดอก ดอกก่อนแล้วถึงจะเป็นผลเนาะ
อ๋อเป็นลูก
อ่าใช่ ทีนี้แต่ละต้นเนี่ยมันก็จะมีช่ออย่างเงี้ยประมาณ 3-4ช่อ
อ๋ออย่างนี้
ก็เขาจะใช้ตัวเนี้ยค่ะกระบอกตัวเนี้ยลองไปที่งวงพอตอนเช้าเนี่ยก็จะได้น้ำเกือบเกือบเต็มกระบอกเลย
อ๋อ
อ่าใช่
แล้วน้ำที่ออกมาคืออันนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยใช่
ไม่ได้ผ่านกัน
ไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือเราแค่ต้มกรอง
อ๋อจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับเราดื่มน้ำมะพร้าวสดแต่ว่าเป็นน้ำมะพร้าวที่มีมาก่อนที่จะเป็นลูกมัน
แค่นั้นเอง จะเป็นลูกใช่แล้ว
คือมีความหอมอ่ะมันมีความแบบ
ใช่มันหอมแล้วขึ้นจมูกเลย
สดก็คือมีความ เหมือนได้เหมือนกินเหมือนดื่มน้ำมะพร้าวอ่อนนี่แหละครับแต่ว่าจะมีความหอมมากกว่า
ใช่ใช่
แต่ยังไม่จบเท่านั้นอย่างที่บอกว่าเป็นร้านขนมหวานที่มีขนมหวานแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ ที่เราใช้ตัวนี้เป็น base on ของมันค่ะเนี่ย
อ๋อก็คือไม่ได้ใช้น้ำตาลก็คือ
ใช้น้ำตาลใช่จากตัวนี้เลยค่ะเป็นอย่างนี้เลย
ใช้ช่อดอก มีอะไรที่ขึ้นชื่อที่สุดของร้าน
signature ของที่ร้านนะคะจะมีตัวนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ขนมต้มอร่อยมากแม่
อืม อร่อยอ่ะ คือขนมต้มมะพร้าวอ่อนของเขาเนี่ยมันมีความละมุนมีความแบบกลมกล่อมในตัว
แป้งด้วยแล้วแป้ง
ไหนบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมว่าทำไมขนมต้มมะพร้าวอ่อนร้านเราเนี่ยอร่อยขนาดนี้
ใช่ มันมาจากไส้แล้วก็มะพร้าวตัวเนี้ย เราไม่ได้ใช้มะพร้าวแบบมะพร้าวปกติก็ใช้มะพร้าวขูดเนาะ
อืม
มะพร้าวขูดเครื่องอ่ะแต่นี่เราขูดจากกะลาเลยนะคะ
อืม มันก็เลยมี texture มีความเนื้อของมะพร้าวที่มันยังแบบ
ใช่
เหมือนเรากินเนื้อมะพร้าวอ่อนจริงๆ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่วันนี้ขออนุญาตมอบความปรารถนาดีจากไทยเครดิตเป็นร่มมอบให้กับ เจ้าค่ะขนมไทยนะครับเป็นร้านอีกหนึ่งร้านเด็ดนะครับแล้วก็ถือเป็นอีกหนึ่งร้านลูกค้าคนสำคัญของไทยเครดิตแล้วก็เป็นความภูมิใจของไทยเครดิตด้วยครับกับร้านขนมหวานเจ้าขาร้านนี้นั่นเองครับวันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวต่างประเทศครับเนี่ยประเทศอะไรงงใช่ไหม เมืองอะไรเราอยู่ที่เมืองอะไรเนี่ย เมืองอะไรย่างกุ้งนั่นเองเป็นมุกย่างกุ้งที่ไม่ใช่เมืองนะเป็นย่างกุ้งจริงๆได้หรือยังครับเนี่ยอ้าวนี่เป็นกุ้งสดๆเลยนะ ว้าว อันนี้กิโลกรัมละเท่าไหร่ครับ โลละ380คือได้หมดนี้เลยโอ้โหได้เยอะมากๆ380แล้วมีบริการย่างให้ด้วยน้ำจิ้มเสิร์ฟพร้อมนี่ และคือกุ้งที่นี่คือเขามีให้เลือกแบบหลายไซส์มากอันไหนใหญ่สุดใหญ่สุดคือไซส์นี้ไซส์เท่าไหร่ครับ
ใช่ 420
420นี่ กุ้งตัวปลาเอกเท่านี้เลยโลนึงได้ประมาณกี่ตัวเจ๊
ใช่ 10ตัว11 ตัว
10 ตัวบริการของร้านเราก็คือจ่ายราคานี้มีบริการปิ้งย่างให้พร้อมน้ำจิ้มด้วย
ใช่ ค่ะ
ถ้าใครบอกไม่สดนี่ไม่ยอมนะ
ไม่ได้เลย
เพราะมันยังเป็นๆอยู่มีตั้งแต่ไซส์ไหนจนถึงไซส์ไหนบ้างอะครับ
ใช่ มีตั้งแต่8ตัวค่ะ8ตัวจนถึง18ตัวโล
18ตัวโลนี้เริ่มต้นที่โลเท่าไหร่ครับ
จ้ะ เริ่มต้น18ตัวโลนี่อยู่ที่340
ถูกมากก็คือได้กินกุ้งสดๆเลยโอ้แต่จริงๆแล้วมีบริการอาหารซีฟู้ดอื่นๆอีกครบครันใช่ไหมมีอะไรบ้างที่ร้าน
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ มีแซลมอนสดค่ะมีกุ้งขาวมีปลาหมึกมีปู มี
อ๋อซื้อเป็นวัตถุดิบไปปรุงที่บ้านก็ได้
ใช่ ค่ะใช่
ถือเป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดตลาดดังประจำตลาดถนอมมิตรนะครับต้องรอติดตามชมใน EP หน้านะครับว่าร้านเด็ดตลาดดังจะพาไปบุกตลาดแห่งไหนจะพาไปหาของอร่อยแซ่บๆเด็ดๆมาให้ทานแค่ไหนรอติดตามชมใน EP หน้าเลยครับ